ผักกวางตุ้งฮ่องเต้กับอกไก่พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เป็นเมนูสุขภาพอีกแล้วนะคะเนี่ยค่ะน่าทานน่าทานกันเลยค่ะ ผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะผัดใส่อกไก่ค่ะ เมนูสุขภาพนะคะ ไปเลยค่ะไปทำด้วยกันนะคะนี่ค่ะ ไก่ค่ะอกไก่ก็หั่นเตรียมไว้นะคะ หั่นอกไก่เป็นชิ้นๆเตรียมไว้ค่ะ เตรียมให้พร้อมนะก่อนที่เราจะผัดค่ะ ก็จะเตรียมหั่นอกไก่ไว้ก่อนนะคะ เตรียมผักต่างๆ ไว้เลยค่ะนี่ค่ะ หั่นอกไก่ไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยค่ะ หั่นไปเรื่อยๆค่ะหั่นไปเรื่อยๆนะคะเสร็จแล้วนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ อกไก่กับผักกวางตุ้งฮ่องเต้พร้อมแล้วค่ะเนาะผักก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะไป ตั้งกระทะค่ะเนาะไปเตรียมผัดกันเลยค่ะนี่ค่ะเครื่องปรุงต่างๆก็พร้อมหมดแล้วนะคะเนาะมีกระเทียมผักกวางตุ้งแล้วก็อกไก่ค่ะ พร้อมไปทำด้วยกันเลยค่ะเนี่ยค่ะใส่น้ำมันค่ะ ใส่น้ำมันลงในกระทะลงไปเลยค่ะเนี่ยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะเนาะใส่นิดเดียวก็พอ เสร็จแล้วเราก็จะเอากระเทียมลงไปค่ะ ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมๆนะคะ ผัดให้กระเทียมสุกให้มีกลิ่นหอมค่ะ เสร็จแล้วก็จะเอาเนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ เนื้อไก่ส่ง ใส่ลงไปผัดพร้อมกับกระเทียมนะคะนี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดจนกว่า อกไก่ของเราจะสุกนะคะนี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะ สุกเมื่อไหร่เราก็จะเอาผักลงเมื่อนั้นนะคะนี่ค่ะใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะสุกแล้วนี่ค่ะ ต่อไปก็เอาผักลงไปนะคะใส่ผักลงไป ผักไม่ต้องหั่นนะคะเนาะไม่ต้องหั่นค่ะ พอเขาสุกแล้วเขาจะยุบค่ะยุบตัวลงไปนะคะใส่ผักเยอะๆเลยค่ะเนาะ รอดูขั้นตอนสุกนะคะผักเหลือนิดเดียวเองค่ะนี่ค่ะ ผักกวางตุ้งของเราก็เนี่ยค่ะใส่เครื่องปรุงไปก่อนนะคะ กวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ ใส่คะนอ ใส่น้ำตาลนะคะปรุงเครื่องปรุงรสให้หมดนะคะ แล้วก็ใส่ ซอสหอยนางรมค่ะ ใส่ซอสหอยนางรมเข้าไปนะคะ นี่ค่ะเมนูวันนี้เป็นผัดอกไก่ใส่ผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ เมนูสุขภาพอยู่แล้วค่ะนี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะไปผัดเลยค่ะ ผัดให้ผักสุกนะคะ ผักก็ สุกไม่ยากค่ะเนาะสักแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ ผักกวางตุ้งนะคะเนาะนะคะ เปิดไฟแรงนิดนึงก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ กวางตุ้งของเราน่าทานมากเลยค่ะทุกคนดูสิคะเหลือนิดเดียวเองค่ะเนาะจากตอนแรกก็เต็มกระทะเลยค่ะ ผักตอนสุกแล้วก็จะเหลือนิดเดียวนะคะนี่ค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะสุกแล้วนี่ค่ะ ผักกวางตุ้งของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่อกไก่ด้วยค่ะ เป็นเมนูสุขภาพนะคะนี่ค่ะน่าทานอีกแล้วค่ะวันนี้เป็นเมนู ผัดอกไก่ใส่กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ เมนูสุขภาพค่ะ อร่อยด้วยมีประโยชน์ด้วยนะคะ ก็เป็น